หนักอยู่นะครับกล่อง ช่วงนี้กำลังฮิตเลยครับ กล่องสุ่มครับผม อันนี้เป็นเพจเครื่องมือช่างที่ผมเคยสั่งอยู่ประจำนะครับ แล้วเขาจัดกล่องมาก็เลย อ่ะไหนลองเสี่ยงดูครับ ปกติของที่เขาขายก็ราคาไม่แพงอยู่แล้ว ลองดูครับว่าถ้าเป็นกล่องสุ่มเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ผม ไม่ได้ตั้ง ผมไม่ได้ตั้งความหวังไว้นะครับ ว่าจะได้อะไรมาก แต่ว่าเออโอเคลุ้นเพื่อสนุกสนานนะครับ โอเค แกะชั้นแรกออกมาครับ มีชั้นในอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับผม โอเค เปิดมาก็เจอเลยนะครับ เปิดมาก็เจอเลยนะครับ มีค้อน โอ้ ค้อน สเตนเล่นี่ก็ หลายตังค์อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเช็คราคาดูนะครับ ค้อน อ่าสิบ สิบหกปอนด์เหรอครับ อ่า สเตนเล่นะครับ รายละเอียดมีว่ายังไงบ้าง โอเค หนึ่งชิ้นนะครับ ค้อนหูนะครับ ค้อนหูสแตนเล่นะครับ อ่า ไขควง ไขควงตอกปากแบนนะครับ หนึ่งชิ้น ไขควงตอกปากแบนหนึ่งชิ้น นะครับ ไขควงตอกแฉก หนึ่งชิ้นนะครับ อ่า อันนี้คืออะไรเอ่ย ก๊อกแก๊ก ก๊อก ก๊อกแก๊ก แหวนข้างปากตาย แล้วเป็นก๊อกแก๊กแล้วก็งอได้นะครับ เบอร์สิบสามก็ ก็ถือว่าใช้เยอะนะครับสำหรับงานรถยนต์เนี่ย อย่างเช่นเปลี่ยนขั้วแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ หรือว่างานจักรยานก็ได้ใช้อยู่นะครับ เบอร์สิบสามถือว่าตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับ ได้ตัวนี้มาก็ปกติตัวนี้ประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบบาทได้นะครับ โอเค อ้าว คีมล็อกตัว C นะครับ ตัวนี้ผมก็ อยากได้นะครับ แต่ไม่เคยซื้อสักทีนะครับ โอเคครับ ได้มากล่องสุ่มตัวนี้ปกติก็ประมาณ หลายยี่ห้อนะครับ ราคาก็ตั้งแต่ประมาณร้อยกว่าบาท สองสามร้อย ห้าร้อยก็มีนะครับ ยี่ห้อนี้ อ่า ไม่ใช่ ครีมล็อกแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ยี่ห้ออะไรไม่ทราบ ไม่มียี่ห้อนะครับ แต่ก็โอเคอยู่ ได้ใช้งานแน่นอนครับ เพราะว่างานเชื่อมเหล็กผมใช้ตัวนี้อยู่แล้ว โอเค ประแจเลื่อนยาโต้ ยาโต้ตัวนี้ผม ไม่แน่ใจราคานะครับ แต่คุ้นๆว่าน่าจะหลายบาทอยู่ ก็น่าจะหลักร้อยกว่าบาท ยาโต้นะครับ กี่มิล สองร้อยห้าสิบ มิลนะครับ ตัวนี้ได้ใช้งานแน่นอนครับ อเนกประสงค์สุดๆแล้วสำหรับเครื่องมือช่างนะครับ มือจับเป็นยางนะครับ หุ้มยาง ก็ชิ้นงานดูดีครับผม โอเค ไปกี่ชิ้นแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชิ้นแล้วครับ ชิ้นต่อไปใบเจียหนาครับ โอ้โห ยี่ห้ออะไรเอ่ยเนี่ย เปกัสเปกัสเทคนะครับ ได้ใช้แน่นอนครับ ใบเจียหนาเจียเหล็กนี่ครับสองใบนะครับ ตอนนี้เจอสองใบนะครับ เหมือนจะยังมีอีกนะครับ ตอนนี้สองใบแล้ว ใบเจียหนาอีกใบครับ เจียหนาสามใบ อันนี้อะไรเอ่ย อ่า ใบเจียหนาตัวนี้ก็น่าจะยี่สิบอยู่ที่ยี่สิบสามสิบบาท น่าจะได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่เกรดนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าเท่าไหร่ ใบเจียบาง ใบเจียหนึ่งมิล กี่ใบครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าใบ อันนี้ผมได้ใช้แน่นอนครับ ใช้แน่นอน เพราะว่างานทำรถสามล้อขนปาล์มได้ใช้แน่นอนนะครับ ใบเจียสามมิล เห็นเหลืองเหลืองส้มส้ม มันคือ ก๊อกแก๊กตัวเล็กครับ โอ้โห ตัวนี้เหมาะพกพามากเลย มีดอกให้ด้วย โอ้ ดอกเป็น ลูกบล็อก อ่า เป็นลูกบล็อก อ่า ลูกบล็อกเบอร์เท่าไหร่บ้าง ไม่ไม่ทราบนะครับ บอกว่า made in Japan ด้วยตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่า Japan แท้หรือเปล่านะครับ แต่ดูดูชิ้นงานแล้ว สวยนะครับ ชิ้นงานค่อนข้างสวย ก๊อกแก๊ก น่าจะสองหุนนะครับ ก๊อกแก๊กสองหุน ใช้งานได้เลย โอเค ถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้สวย โอเค นี่อะไรเอ่ย กระดาษทิชชู่สำหรับ อะไรเอ่ย ไม่ทราบราคาด้วยประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ อ่า กล่อง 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 อ่า กล่องไขควงนะครับ กล่องไขควงเดี๋ยวมาแกะดูอีกที อ่า มีกล่องไขควงนะครับ อันนี้ชิ้นใหญ่ออกก่อนนะครับ แล้วก็กล่อง ประแจเดือยโผล่ บล็อกเดือยโผล่นะครับ สิบแปดชิ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ดอกจันด้วยนะครับ โอเค ก็ถ้าไปซื้อแยกก็น่าจะหลายบาทอยู่นะครับ หมดแล้ว ได้ของมาทั้งหมดกี่ชิ้นใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
สองสิบสามสิบสี่
สิบ สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ได้มาทั้งหมดเป็นสิบแปดชิ้น แล้วก็ ที่เป็นกล่องอีกทีหนึ่ง สามกล่องนะครับ อ่า เดี๋ยวแกะ แกะดูข้างในก่อน อ่า ลูกกองถือให้พ่อหน่อย แกะดูข้างในก่อนว่า มีของอยู่ครบหรือเปล่า เป็นกล่องก็จริงนะครับ แต่มีของอยู่ครบหรือเปล่า โอ้ ครีมตัวนี้ได้ใช้แน่นอน มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชิ้นนะครับ ไขควงได้ใช้แน่นอน กรรไกรได้ใช้แน่นอน วัดไฟได้ใช้แน่นอนนะครับ คัตเตอร์ก็ได้ใช้แน่นอน ตลับเมตรก็ได้ใช้แน่นอนนะครับ
ตลับเมตร
ของนี้ได้ใช้ อ่าแล้วมาดูกล่องนี้กัน โอเค เกือบจะเปิดอู่ซ่อมรถได้แล้วนะครับ โอเค นี่ไงบล็อกเดยโผล่นะครับ เป็นประแจพวกพิเศษ อันนี้งาน น่าจะเกี่ยวกับงานเครื่องยนต์นะ น่าจะพอรุ่นนะครับ น่าจะเป็นรถยุโรปอะไรแบบนี้นะครับ แต่ที่ได้ใช้แน่นอนก็คือพวกนี้ และพอเอิญว่าได้ได้ก๊อกแก๊กอันนี้มาด้วยนะครับ ก็จะใส่กันได้นะครับไก่กับก๊อกแก๊กของตัวนี้ได้ ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีหุ่นนะครับ ก็เรามีก๊อกแก๊กสีหุ่นอยู่แล้วนะครับ อ่า แล้วก็พวกดอกจัน ผมว่า อ่า พวกนี้น่าจะ เคยเห็นพวกรถ รถ รถอะไรอ่ะ รถเก๋งอะไรที่แบบงานน็อตในเครื่องยนต์หรือว่าน็อตในเก๋งอะไรพวกนี้ครับ จะเป็นตัวแบบนี้ โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเพจช่างบอลสวิตนะครับ วันนี้รีวิวกล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่มกำลังฮิตเลยช่วงนี้กล่องสุ่มนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรจากกล่องตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมเองไม่ได้ตั้งความหวังไว้เยอะ แต่ว่าอ่าได้ของที่เหมือนจะใช้งานได้ทุกชิ้นเลยนะครับ ได้ใช้งานทุกชิ้นแน่นอนเพราะ อ่าการเป็นช่างซ่อมรถเนาะ ผมเป็นช่างซ่อมรถก็จะได้ใช้พวกนี้อยู่แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมเพจอ่าช่องช่างบอลสวิตนะครับ สวัสดีครับ